นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการดาวน์โหลดเกียรติบัตรเข้าร่วมอบรมประชุมชี้แจงนะครับที่ผ่านมาให้ทุกท่านนะครับไปที่ตรงหัวมุมเลยครับก็คือตรงดาวน์โหลดเกียรติบัตรกดเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาจะเจอตรงที่บอกว่าดาวน์โหลดเกียรติบัตรเข้าร่วมอบรมประชุมชี้แจงนะครับเราก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วมันจะลิงก์ไปยัง Google Sheet นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีหลายชื่อมากๆ โดยใน Google Sheet นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 คอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรกนะครับก็จะเป็นเลขที่เกียรติบัตร คอลัมน์ที่ 2 เป็นชื่อสกุล และลิงก์ไฟล์เกียรติบัตร ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะครับ วิธีการนะครับสำหรับท่านที่ทำในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ให้กด Ctrl นะครับ บวกกับ F มันจะเป็นการค้นหานะครับ มันจะเป็นการค้นหาชื่อของท่าน เราก็ใส่ชื่อของตัวเองลงไป ใส่ชื่อของตัวเองลงไป พอเจอเราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เจอชื่อตัวเองแล้วใช่ไหมครับ ให้เราจำเลขที่เกียรติบัตรของเราไว้ด้วยที่อยู่ด้านซ้ายมือ เราจะเห็นว่าเลขที่เกียรติบัตรของผมก็คือ 91.02 หลังจากนั้นทำยังไงขั้นตอนต่อไปคือกดไปยัง ลิงก์ข้างๆนะครับ ลิงก์ทางฝั่งขวาของชื่อเรา เราก็จะเจอ ลิงก์รวมไฟล์นะครับ ลิงก์รวมไฟล์ ลิงก์นี้นะครับก็เป็นลิงก์รวมไฟล์ เกียรติบัตรทั้งหมดเลย ซึ่งวิธีการที่จะทำให้มันง่ายและก็หาขึ้น เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องจำเลขที่เกียรติบัตรของเราก็คือ 91.02 นั่นเอง ตรงนี้ต้องเป็น 91.02 ใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนลงไปจนกว่าจะเจอ 91.02 ครับ มันก็จะเป็นชื่อของเราพอดี เลื่อนลงไปเลยนะครับ เลื่อนลงไปเลย 91.02 91.02 ตรงนี้ยังไม่ใกล้นะครับ 91.02 91นี่ครับ 91.02 เราก็จะเจอชื่อของตัวเองนั่นเองครับ